อื้อหือ ยิว เปย์เจนนี่ ซื้อสิ่งนี้ให้ในวันครบรอบแต่งงาน 1 ปี เป็นอีกหนึ่งคู่รักที่น่ารักและแต่งงานสร้างครอบครัวด้วยกันระหว่างนักร้องสาวชื่อดัง เจนนี่ ได้หมดถ้าสดชื่น หรือเจนนี่ รัชนก สุวรรณเกตุ กับสามียิว ฉัตรมงคล ทั้งคู่มีลูกสาวที่น่ารักด้วยกันหนึ่งคน น้องยูจิน โดยเราจะเห็นโมเมนต์ครอบครัวน่ารักของพวกเขาอยู่บ่อยครั้งผ่านโซเชียล ล่าสุดเพิ่งผ่านพ้นวันครบรอบแต่งงาน 1 ปีสำหรับทั้งคู่ ก็ได้ควงแขนดินเนอร์หรูด้วยกัน สาวเจนนี่ก็ได้เปย์เสื้อแขนยาวแบรนด์ดังให้กับสามี ส่วนหนุ่มยิวเองก็ได้เซอร์ไพรส์เปย์สร้อยเพชรสวยอลังการให้กับภรรยา พร้อมสวมใส่ให้ทันที สาวเจนนี่ได้เผยโมเมนต์สามีมอบสร้อยให้ พร้อมแท็กหาสามีบอกว่า ขอบคุณสร้อยสวยๆนะคะ